EURO FOCUS ครับประจำวันที่ 19 มิถุนายนนะครับก็เช่นเดิมครับมี 3 คู่มาให้ preview กันนะครับคู่ใหญ่ที่เป็น headline ที่ผมเลือกมาก็คือการเจอกันระหว่างโปรตุเกสกับเยอรมนีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรส่วนอีก 2 คู่ก็สนุกไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเจอกับฮังการีหรือว่าสเปนเจอกับโปแลนด์โดยเฉพาะคู่สเปนกับโปแลนด์เนี่ยมีความหมายอย่างยิ่งเลย เริ่มต้นที่คู่แรกนะครับโปรตุเกสกับเยอรมนีคู่นี้อยู่ในกลุ่ม F กลุ่มที่เป็น Group of Death นะครับโปรตุเกสมี 3 คะแนนจากการเอาชนะฮังการีมาได้เกมแรกนะครับ 3-0 ขณะที่ทางฝั่งของเยอรมันนั้นพวกเขาแพ้กับฝรั่งเศสไป 1-0 ไม่มีแต้มเกมนี้ เยอรมันแพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้มีโอกาส bye bye ตกรอบสูงเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าสูงเลยเพราะจะไปลุ้นอันดับ 3 ที่ดีที่สุดกับกลุ่มอื่นๆลุ้นยากถ้า มีเพียงแค่ 3 คะแนนเพราะฉะนั้นอย่างน้อยต่ำๆต้องมี 4 คะแนนความพร้อมทั้ง2ทีมโปรตุเกสนั้นถือว่าสมบูรณ์นะครับมีแค่เจ้ากันเซโลที่มีโควิดแล้วก็ไม่น่าจะได้ลงในทัวร์นาเมนต์นะครับขณะที่เยอรมันนั้นมีปัญหาพอสมควรคินเทอร์เจ็บกรานาบี้มีการบาดเจ็บ กอเรสกายังไม่โอเคเท่าไหร่หลายๆคนไม่พร้อมเท่าไหร่เพราะงั้นวันนี้เยอรมันเองจำเป็นจะต้องอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นจากเกมนั้นแรกพอสมควรแต่ขุมกำลังของเยอรมันน่ะ ดูแล้วมันทดแทนกันได้ระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองได้ดีพอสมควรเลยเรียกว่ามีทรัพยากรให้ใช้ ครบมือมากกว่าทางฝั่งโปรตุเกส รูปเกมในเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับอย่างที่ผมบอกเยอรมันแพ้ไม่ได้ครับขณะที่โปรตุเกสมีตุนมาแล้ว3คะแนนโปรตุเกสเกมนี้พวกเขาต้องการแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับก็จะมีโอกาสเข้าสู่รอบต่อไป ที่สำคัญโปรตุเกสเองแพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะเกมต่อไปที่รอโปรตุเกสอยู่คือฝรั่งเศสโปรตุเกส โชคดีที่เจองานง่ายงานแรกกับฮังการีแล้วเก็บได้3คะแนนเกมนี้ รวมถึงเกมต่อไปเป้าหมายของเราก็คือเกมละ1คะแนนเท่านั้นเพื่อผ่านเข้ารอบถ้าได้3คะแนนมันคือกำไรแล้วก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงกลุ่ม แต่เกมนี้แน่นอนเยอรมันแพ้ไม่ได้เยอรมันต้องเดินหน้าบุกครองบอลเข้าใส่ซึ่งเกมที่แล้วที่เยอรมันเจอกับฝรั่งเศสพวกเขาก็ครองบอลได้ดีนะครับผู้เล่น basic ดีเท้าสู่เท้ายอดเยี่ยมแต่ว่าจังหวะจะพลิกเข้าสู่พื้นที่อันตรายสิ่งนี้แหละเยอรมันยังทำไม่ได้แต่เกมนี้ผมเชื่อว่ากลางและหลังโปรตุเกสเองไม่ได้แน่นไม่ได้เหนียวเท่ากับฝรั่งเศส เยอรมันมีโอกาสจะเข้าทำ จบสกอร์เข้าใส่โปรตุเกสได้พอสมควร คู่นี้สูสีมากๆนะครับแล้วก็เป็นเกมที่บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ถ้าให้เลือกผู้ชนะจริงๆแล้วผมมองว่าเสมอน่ะ เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายและทั้งสองฝ่ายเองไม่ต้องการจะแพ้เช่นเดียวกันเยอรมัน ขอแค่มีแต้มเกมนี้แล้วเดี๋ยวไปตบฮังการีเกมหน้าพวกเขาก็มีโอกาสเข้ารอบแต่ถ้าพวกเขาจะพลัดจับผลูแพ้เกมนี้ทุกอย่างมันจบเลย แต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะผมมองไปที่เยอรมันนะครับคิดว่าเยอรมันน่าจะครบเครื่องกว่าแล้วก็มีโอกาสจะเฉือนชนะโปรตุเกสไปได้แต่เกมนี้เนี่ย มันอาจจะดูไม่สนุกมันจะสนุกในแง่ของแท็กติกที่ทั้งสองทีมเล่นเข้าใส่กันคล้ายๆเกมกับฝรั่งเศสกับเยอรมันที่เป็นโคตรเกมที่ผมยกให้ว่าเป็นเกมที่สู้ด้วยแท็กติกแบบสุดยอดเลยคู่นี้นี่คือ preview คู่แรกนะครับ อีกหนึ่งคู่ไปดูในกลุ่มเดียวกันเลยนะครับนั่นคือทางฝั่งของฝรั่งเศสจะเจอกับฮังการีครับคู่นี้สั้นๆไปเลยก็คือฝรั่งเศสดูเหนือกว่าแน่ๆและถ้าพวกเขาเก็บ3คะแนนได้ จบเกมเข้ารอบเกมหน้าเจอกับโปรตุเกสพวกเขาสามารถพักผู้เล่นตัวหลักๆได้หลายต่อหลายคนเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้ฝรั่งเศสเองยังไงก็เหนือกว่าจะเล่นแบบไหนก็ได้ครับจะครองบอลบุกเข้าใส่ก็เหนือกว่าฮังการีจะเล่นรับแน่นๆล่อให้ฮังการีเข้ามาแล้วสวนกลับใช้ความเร็วของเอ็มบัปเป้มันก็ทำได้ โอเกมนี้ยังไงยังไงฝรั่งเศสก็แทบจะนอนมา ยกเว้นว่าฮังการีจะวิ่งแบบลืมตายฮังการีเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่แพ้ตกรอบเหมือนกันนะครับเกมนี้พวกเขาต้องใส่เต็มอย่างแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าศักยภาพของผู้เล่นฝรั่งเศสนั้น เอาชนะและก็ผ่านตรงจุดนี้ได้เหนือกว่าแทบจะทุกตำแหน่งวางตัวผู้เล่นเรียงตัวรวมไปถึงตำแหน่งกุนซือการวางแท็กติกมันเหนือกว่าเยอะคู่นี้ผมว่าสกอร์ค่อนข้างน่าจะขาดเกินกว่า1ลูกอาจจะมี2หรือ3ยังไงก็ฝรั่งเศสนะครับ ไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มที่ผมบอกว่ามันเป็นเกมที่มีความหมายมากๆนั่นคือเกมในกลุ่ม E สเปนเจอกับโปแลนด์ ทำไมคู่นี้ถึงมีความหมาย ตารางคะแนนมันเป็นอย่างนี้ครับตารางคะแนนคือสวีเดนมี4คะแนนจากการเสมอ1แล้วก็ชนะ1สโลวาเกียมี3คะแนนจากการชนะ1เกมแล้วก็แพ้1เกม ขณะที่สเปนและโปแลนด์ สเปนมี1แต้มจากการเสมอสวีเดนโปแลนด์เกมแรกแพ้สโลวาเกียมา คู่นี้ใครแพ้ตกรอบย้ำเลยนะครับใครแพ้ตกรอบเสมอ ก็มีโอกาสกอดคอตกรอบ สเปนเองเหนื่อย เพราะเกมแรกยิงสวีเดนไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ แน่นอน สเปนเปิดหน้าแรกอย่างแน่นอนส่วนโปแลนด์เองพวกเขาเองถึงแม้จะต้องการ3คะแนนต้องการแต้มจากเกมนี้แต่พวกเขาจะไม่บุ่มบามเปิดเกมแรกอย่างแน่นอนเพราะว่าศักยภาพมันสู้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมสวนกลับเกมตั้งรับดีๆปล่อยหลังลอยๆมาเลวันดอฟสกี้จับได้ตูมเดียวยิงหายสเปนอาจจะน็อกได้ก็ได้ แต่สเปนบุกเข้าใส่แน่นอนนะครับรูปเกมในเกมวันนี้สเปนบุกเข้าใส่และครองบอลอยู่ที่ว่าอาโรโมราต้า จะได้ลงหรือเปล่าหรือถ้าลงไปแล้วจะยิงหรือเปล่าโอ้เกมแรกนี่เสียราคาไปเยอะเลยนะครับโมราต้า ดูที่ว่าเกมนี้สเปนจะจบสกอร์ได้ดีมากน้อยแค่ไหนบุกเข้าใส่อย่างแน่แหละมีโอกาสเยอะอย่างแน่แหละแต่ว่าจะจบสกอร์ได้ดีแค่ไหน คู่นี้ผมมองว่าถึงแม้ว่าโปแลนด์เอง จะ ต้องการแต้มเหมือนกันแต่ผมว่าต้านสเปนไม่ได้และก็มันอีกหนึ่งปัจจัยคือโปแลนด์เองพวกเขาต้องการแต้มเหมือนกันไม่เหมือนสวีเดนที่เกมแรกเล่นกับสเปนคือมารับจ๋าๆเลยเกมนี้โปแลนด์จะต้องเปิดหลังบ้านเล็กน้อยเมื่อเปิดช่องเล็กน้อยแบบนี้ผู้เล่นสเปนมีทักษะดีอยู่แล้วพร้อมจะเข้าทำจู่โจมพื้นที่มากกว่าเกมแรกที่เจอกับสวีเดนน่าจะยิงประตูได้ผมมองว่าคู่นี้สเปนชนะแต่ว่าไม่ถึง3น่าจะสัก1หรือ2แค่นั้นนะครับนี่เป็น preview Euro Focus ใน EP นี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวใกล้เข้าสู่นัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มแล้วข่าวดีคือแฟนบอลชาวไทยได้ดูผ่านฟรีทีวีครบทุกคู่นะครับมีการบอกมาแล้วว่ามีทั้งช่อง 3 มีทั้ง PPTV ที่ร่วมกันถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนอกจาก NBT แล้ว กลับมาติดตาม Euro Focus ได้ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลังเกมหรือว่า preview แบบนี้ก็อยู่กันจนจบทัวร์นาเมนต์เลยนะครับทางเพจของ Sport Bar EP นี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ